อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าประสบการณ์หลอนมาให้ผู้ชมได้รับฟังกัน ถ้าอย่างไงพวกเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ตามีชื่อว่าตาใบ เป็นคนภาคอีสานแต่กำเนิด เรื่องที่ตากำลังจะเล่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อน ตอนนั้น ตามีอาชีพขายยาและฝึกช้างไปแสดงตามหมู่บ้าน ตามีรถบรรทุกอยู่คันหนึ่ง ที่จะตระเวนไปแสดงตามหมู่บ้านต่างๆในภาคอีสาน ตาจำได้ว่าหมู่บ้านที่เกิดเหตุนั้นอยู่ในจังหวัดชัยภูมิ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ มีคนอาศัยหลายร้อยหลังคาเรือน เมื่อตาไปถึงที่นั่น ตาก็ไปพบกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อขออนุญาตตั้งซุ้มแสดงช้างและขายยา
เอาไปยังไงมายังไงล่ะพ่อหนุ่ม
คือผมกับลูกน้องนะครับ จะมาขออนุญาตจะแสดงช้างและก็ขายยาตรงลานกลางหมู่บ้านนะครับ
แล้วจะแสดงอะไรบ้างล่ะ วันนี้เลยไหม จะแสดงกันกี่โมง
พวกผมว่าจะขายตั้งแต่บ่ายสามเลยครับ จนถึงเกือบหกโมงเย็นนะครับ เพื่อเด็กๆจะชอบดูช้างแล้วก็ซื้อกล้วยให้ช้างกินไปด้วยนะครับ
ข้าว่ารีบหน่อยก็ดีนะ หมู่บ้านนี้ไม่เหมือนหมู่บ้านอื่นด้วย ถ้าไม่เริ่มขายยาตั้งแต่ก่อนหกโมงเย็นแล้วก็อาจจะไม่ได้ขายเลยนะ
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับผู้ใหญ่
ก็เพราะหมู่บ้านนี้มันมีผีปอบนะสิ มันดุมากเลยนะ คนในหมู่บ้านเขากลัวกันทั้งนั้นแหละ พอใกล้มืดเขาจะพากันปิดบ้านหมด ไม่มีใครกล้าเดินเพ่นพ่านตอนกลางคืนหรอกนะ นี่แม้แต่หมาสักตัวก็ไม่มี เพราะปอบตัวนี้มันดุ ถ้ามันหิวแล้วเจอใครเดินผ่าน มันจะกระโดดหักคอกินตายคาที่เลย บางคนก็พิการ บางคนตาย เขาถึงไม่กล้าออกมากัน พ่อหนุ่มเอ้ย ถ้าจะขายกันจริงๆ ให้ขายก่อนที่จะมืดเป็นดีที่สุดนะ
ตาได้ฟัง ตาก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ เพราะตาเองก็ไม่ค่อยกลัวผี และตาก็มีวิชาพอตัว เอ๊ะ มันจะจริงตามที่ผู้ใหญ่บ้านบอกไหมวะ งั้นข้าลองทดสอบหน่อยแล้วกัน พอผ่านไปถึงตอนเย็นวันรุ่งขึ้น ตาเลยลองตั้งซุ้มแล้วเอาช้างมาแสดง เด็กๆในหมู่บ้านชอบกันมากเลย บางคนก็ซื้อกล้วยให้ช้างกิน ต่างก็มีความสุขสนุกสนานกันไปหมด แต่แล้วก็มียายคนหนึ่ง ท้วงขึ้นมาด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล
พ่อหนุ่ม เอ็งจะขายยาตอนไหนเหรอ เอามาขายเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนครับยาย ตอนนี้คนยังสนใจช้างอยู่เลยอ่ะ คงอีกสักครู่ เดี๋ยวผมจะเริ่มขายยาละ จนเวลาผ่านไป พระอาทิตย์เริ่มตก ปรากฏว่าคนก็ทยอยกลับกันหมด ทั่วบริเวณไม่มีใครอยู่เลย แม้แต่หมาสักตัวก็ไม่มีเดินผ่านมาให้เห็น พวกเราก็แปลกใจมากๆว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผู้ใหญ่คนนั้นพูดทุกอย่าง
เฮ้ย ชาวบ้านไปไหนกันหมดวะเนี่ย ยังไม่ทันได้ขายยาเลย นี่แกจะเอ่ยปากนะ หายกริบเลย
หรือว่า มันจะเป็นจริงอย่างที่ผู้ใหญ่พูดวะไอ้เรื่อง พอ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  พวกเองเนี่ย มาช่วยข้าเก็บของดีกว่ามันจะมืดแล้ว ตากับลูกน้องจึงช่วยกันเก็บของแล้วกลับที่พักกันทันที วันถัดมาตาเลยเปลี่ยนเวลาทำการแสดง ให้แสดงช้างแต่หัววันเลย จากนั้นจึงค่อยๆขายยาต่างๆ การค้าขายสมัยก่อนน่ะ ถ้าไปตามหมู่บ้าน คนมักไม่ค่อยมีเงินซื้อหรอก หากใครต้องการซื้อยา แต่ว่าเงินก็คงจะไม่พอ เราจะเอาสมุดมาให้ชาวบ้านลงบัญชีเอาไว้ เมื่อถึงสิ้นเดือนก็จะกลับมาเก็บเงินภายหลัง เรียกว่าเป็นการเซ็นเอาไว้ ซึ่งวันนั้น จำได้ว่าขายดิบขายดีมากทั้งเงินสดและเงินเซ็น แต่ก่อนที่ของจะหมด มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินฝ่าฝูงชนเข้ามา ตาก็สังเกตว่าพอคนในหมู่บ้านเห็นเธอต่างก็ถอยห่างออกจากตัวเธอ ดูเหมือนจะเกรงใจ แต่ก็กลัวไปพร้อมๆกัน
ฉันขอยาหอมสี่ขวดนะจ๊ะหนุ่ม เท่าไหร่
ขวดละร้อยครับ
งั้นฉันขอลงบัญชีนะหนุ่ม
ได้ครับ แล้วเอาอะไร ยังไม่ทันที่ตาจะพูดจบเลย เธอคนนั้นก็เดินออกไป น่าแปลก ที่เธอเดินเร็วมาก แป๊บเดียวก็เดินไปไกล แต่ตาเองก็ยังไม่ได้คิดอะไร เพราะวันนั้นก็ขายของได้มาก พวกเราอยู่ขายของที่นั่นหกวัน ก็เก็บของเดินทางไปแสดงที่หมู่บ้านอื่นต่อ โดยสิ้นเดือนก็จะย้อนกลับมาเก็บเงินคนที่ลงบัญชีเอาไว้ เวลาผ่านไปจนสิ้นเดือน ตาและลูกน้องก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกครั้ง พวกเราต่างแยกย้ายกันไปเก็บเงินตามบ้านที่ได้ลงบัญชีเอาไว้ กระทั่งถึงหลังสุดท้ายที่ตั้งเด่นห่างจากบ้านหลังอื่นอย่างชัดเจนเลย แต่ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น กลับห้ามพวกเราเอาไว้
ไอ้หนุ่ม พวกเอ็งอย่าเข้าไปนะ นางหันน่ะมันเป็นปอบ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านผีปอบ มันดุมากเลยนะเว้ย
จริงๆนะ ถ้าพวกเอ็งเข้าไป ข้ากลัวว่าจะไม่ได้กลับมาอะดิ
ลูกน้องของตาก็กลัว เลยกลับมาบอกตา ตาเองก็หวั่นไปบ้าง แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือ เดินนำลูกน้องเข้าไปในบ้านหลังนั้น มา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 เดี๋ยวข้าจะพาไปเอง เมื่อเข้าไปถึง พบว่ามีลุงคนหนึ่งนั่งสานตะกร้าอยู่บนแคร่ เราจึงเข้าไปถามแก เออลุงครับ บ้านหลังนี้ใช่บ้านของยายหันไหมครับ ใช่ แล้วแกอยู่ไหมครับ ไม่ ไปดูข้าวที่ตากไว้ในสวนหลังบ้าน แล้วแกจะกลับมาตอนไหนล่ะครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว ตาพยายามชวนแกคุย แต่แกกลับถามคำตอบคำ คล้ายๆว่าไม่ค่อยอยากจะคุยกับพวกเรานัก ดูแล้วเหมือนคนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
มาหาใครจ๊ะ
มหาประหารครับ พอดีมาเก็บค่ายาที่เคยเซ็นเอาไว้ พี่สาวรู้ไหมครับ ว่าแกจะมาตอนไหน
<laughs> ก็ฉันนี่แหละป้าหัน เอ๊ะฉันว่าฉันจำพ่อหนุ่มได้นะ ฉันก็เป็นคนเดินเข้าไปซื้อ พ่อหนุ่มจำฉันไม่ได้เหรอ
ยายหัน คนที่เคยเซ็นยาเมื่อตอนต้นเดือน แกเป็นผู้หญิงที่มีอายุ แต่หน้าตากลับสาวสวย ราวกับเพิ่งย่างเข้ายี่สิบห้าปลายปลาย <laughs> เออเออคือ คือผมก็พอจำได้นะครับ แต่คนแถวนี้พูดกันว่าป้าหันป้าหัน ผมก็ไม่นึกว่าเขาจะหมายถึงพี่สาวคนสวยที่อยู่ตรงหน้าผมคนนี้นะครับ
<laughs> ปากหวานใช้ได้นี่หนุ่ม แต่รู้อะไรไหม คนแถวนี้หรือคนแปลกหน้า ไม่มีใครเขากล้าเหยียบเข้ามาในบ้านหลังนี้สักคน ทำไมพวกเธอถึงกล้าเข้ามาล่ะ
อ้าว ทำไมจะไม่กล้าเข้ามาล่ะครับ ก็พี่สาวอ่ะทั้งสวยหมดจด เป็นผู้ดี ตางามนามเพราะแบบนี้ นี่ถ้าเป็นผมสมัยก่อนนะ มาเจอพี่สาวคนสวย ตอนที่ยังไม่มีคู่ครองคู่หมาย ผมก็คงตามจีบพี่สาวคนสวยไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแน่ๆ
แหมหนุ่มมันจะยากอะไรล่ะ ต่อให้มีผัวมีลูกแล้ว ถ้าคนเราชอบกันใจตรงกัน มันไม่มีปัญหาหรอก นี่พ่อหนุ่มพูดจริงใช่ไหม
พูดจริงสิครับสวยขนาดนี้ผมไม่ให้พลาดบอกเลย
เธอเนี่ยน่ารักดีนะ แล้วพักกันที่ไหนล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเล่นด้วย
ก็ตรงบ้านพักถัดจากบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ดีเลย เจอกันนะจ๊ะหนุ่มน้อย
เราพูดจาไถ่ถามกัน เรื่องมาเก็บเงินแต่ก็ลามไปถึงเกี่ยวพาราสี เยหันดูชอบตาเป็นพิเศษแต่ตาก็กลัวเพราะผัวแกก็นั่งข้างๆ แต่ก็น่าแปลก ผัวของแกไม่มีท่าทีว่าจะหึงหวงเยหันเลยแม้แต่น้อย กลับทำท่าหัวเราะชอบใจ เหมือนคนสติฟั่นเฟือน เมื่อเยหันนำเงินค่ายามาจ่ายแล้ว พวกเราคุยกันพักหนึ่งตาก็ขอตัวกลับ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะในเช้ามืดวันถัดไป เป็นวันที่ตากับคณะ จะเดินทางกลับ ตอนนั้นตานอนหลับอยู่บนบ้านพัก แล้วลูกน้องตาก็กำลังผิงไฟยามเช้า ปรากฏว่าเยหัน แกมาหาจริงๆ
นี่พวกเธอ หนุ่มปากหวานของฉันอยู่ที่ไหนหรือ พอดีฉันมาเล่นด้วย
เออ น่าจะนอนอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวแกก็คงจะตื่นอ้าว อะไรวะ
จำได้ว่าตอนนั้นตากำลังหลับอยู่แต่พอรู้สึกตัวอีกที ตารู้สึกเหมือนมีใครมานอนทับ พอลืมตาขึ้นเห็นว่าเป็นยายหัน ตาก็ตกใจ ผลักแกจนกระเด็นไปนอนอยู่ข้างๆเอ้า ไปยังไงมายังไงล่ะเนี่ยนึกว่าพูดเล่น พี่มาจริงๆเหรอ
ฉันไม่ได้พูดเล่น
ยายหันใช้มือลูบไล้แขนของตา บอกตรงๆ ถ้าเป็นหญิงสาวคนอื่นตาคงจะมีอารมณ์และคล้อยตามไปด้วย แต่ผู้หญิงตรงหน้า แม้จะสวยขนาดไหน เราก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าแกเป็นปอบ
จะมัวเสียเวลาทำไม ฉันมาหาขนาดนี้แล้ว จะทำอะไรก็ทำเลยสิ
ยายหัน แกเอามือตบไปที่สะโพกของตัวเองสามครั้ง จากนั้น ตาก็รู้สึกมึนๆเหมือนถูกสะกด ให้นอนลง ยายหันขึ้นมาคล่อมตา แล้วสติของตาก็เหมือนกำลังค่อยๆเลือนลางลงไป จู่ๆช้างที่ล่ามเอาไว้ใต้ต้นไม้ หน้าบ้าน ก็ส่งเสียงดังขึ้น ทำให้ตาได้สติอีกครั้ง ไอ้นิน เสียงไอ้นินไอ้นินมันร้องทำไมอะ
มันก็ร้องตามประสาช้างอย่าสนใจเลย หนุ่มมาสนใจเรื่องของเราตอนนี้ดีกว่า
ยายหันตบสะโพกแกอีกครั้ง ตากลับมารู้สึกมึนงงอีกครั้ง แต่ชั่วอึดใจ ตากลับรู้สึกร้อนตรงเอว ตำแหน่งที่ห้อยตะกรุด ของครูประกรรม ตาก้มลงมองตะกรุด แล้วมองกลับขึ้นมา สิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่ยายหัน แต่มันเป็นหน้าผี ในตอนนี้ตารู้ได้ทันทีว่ายายหันแกเป็นปอบจริงๆและเป็นปอบจากการเรียนมนต์ ตารู้จักมันดี ผีปอบชนิดนี้ มันเป็นที่รู้กันในหมู่คนเฒ่าคนแก่ว่าดุร้ายมากคิดได้ดังนั้น ตาก็เอามือผลักแกออกไป ไม่เอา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 อย่าทำแบบนี้เลย
ทำไม ไม่ชอบเหรอ
เออ ผมผมผมแค่ผมแค่พูดเล่นเฉยๆอะ ไม่เห็นจะต้องทำแบบนี้เลยอะพี่ก็มีลูกมีผัวแล้ว ผมไม่อยากโดนด่า โดนว่าเป็นชู้ของชาวบ้านน่ะ เมื่อผีปอบยายหัน ได้ยิน แกก็ทำหน้าไม่พอใจพร้อมกับกระโจนขึ้นมาคล่อมบนตัวตาอีกครั้งแล้วพูดว่า
เธอพูดเล่นงั้นเหรอ เห็นฉันเป็นอะไร ฉันมาถึงที่นี่แล้วจะมาพูดปัดทิ้งไปเฉยๆ มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ อย่าทำให้ฉันต้องเสียเวลานะ
ตาพยายามขัดขืนแต่เรี่ยวแรงเธอมันมีมากมายมหาศาลเกินหญิงวัยกลางคน เธอพยายามที่จะค่อมตัวตา ใบหน้าเธอที่เคยสวยกลับเริ่มตอบลง ดวงตาแดงก่ำปูดโปน พร้อมกับแยกเขี้ยว เลียปากอย่างน่าสยดสยอง ตาจึงระลึกถึงคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย ระลึกถึงครูบาอาจารย์ พระพิฆเนศพระพินาย มาช่วยลูกด้วยเถิด พริบตาเดียวร่างของเธอก็กระเด็นออกไปจากตา เธอลุกขึ้น เหมือนมองหาคนที่ทำร้ายเธอเมื่อสักครู่ ก่อนจะวิ่งลงบันไดบ้านไป ตาจึงลุกตามไปดู ปรากฏว่าไม่เห็นเธอแล้ว เฮ้ยพวกเอง เห็นไอ้หันจะวิ่งลงมาทางนี้ไหม
ฮะ อะไรหันหัน เฮ้ย
พวกเรายังไม่เห็นใครลงมาเลยนะพี่ เป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งจะวิ่งผ่านคนหมู่มาก ไปโดยไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยสักคน เท่านั้นแหละ ตารีบสั่งลูกน้องให้เก็บของก็จะเดินทางออกในทันที โดยที่ไม่ลืมไปลาผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ถามอะไรมาก เหมือนแกจะรู้สิ่งที่เกิดขึ้น นับตั้งแต่นั้นมา ตาไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลยจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมด ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ และติดตามช่อง ดาร์กสตอรี่ ของเรา ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ